เออคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา จะพูดจะกล่าวให้ฟังนะ มีทั้งเป็นทั้งหลวงหลวงหลวงพี่นะหลวงพี่หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา <laughs> เออทำไมวะ เพราะว่า ถ้าหลวงพ่อสุธรรมจะเรียก หลวงพ่ออินเนี่ยจะว่า หลวงพ่อก็ไม่ใช่ใช่ไหมหลวงพ่อสุธรรมก็ต้องเรียกหลวงพี่ใช่ไหมล่ะ เออถ้าลูกหลานบางคน จะเรียกว่า หลวงพี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเรียกหลวงพ่อใช่ไหมล่ะ ถ้าว่าลูกหลานตัวเล็กนะจะไปหาเรียกหลวงพ่อไม่ได้มันต้องเรียกหลวงตาใช่ไหมหลวงปู่ใช่ไหมล่ะ เออเพราะนั้นลูกหลานศรัทธาญาติโยม ทุกคนนะ วันนี้ถือว่าเริ่มงานนะลูกหลานนะเริ่มงานของพวกเรา และก็ทราบข่าวว่าพระบิณฑบาตในใน วันนี้นะมารับร่วมฉันในวันนี้นะทั้งหมดมีอยู่ ร้อยสี่องค์ใช่ไหมอ่า วันนี้ร้อยสี่องค์ วันนี้เป็นวันที่สาม มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันเริ่มสตาร์ทเรียกว่าเตรียมพร้อมนะลูกสารศรัทธาญาติโยมแต่เตรียมพร้อมทุกหมู่ทุกเหล่า เตรียมพร้อมก็ตั้งพระสงฆ์ด้วยเตรียมพร้อมศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งมวล เอ่อแล้วก็คงจะมีการตรวจ อะไรแยงจมูกด้วยวันนี้นะแล้วก็ผู้ใดใต้ใครก็ตามนะลูกหลานนะ บอกกล่าวกันถ้าว่าผู้ใดไม่ได้ไม่ได้ฉีดยา เอ่อจะเข้ามาในงานนี้นะ ถ้าเขาตรวจพบเขาก็จะไล่ออกนะเอ่อเขาไล่ออก เหลียวไล่ออกไปกับเพื่อนก็เราก็มีศักดิ์ศรีใช่ไหมล่ะ เอ่อเป็นหน้าเป็นตา สิ่งเหล่านี้ก็เราต้องเคารพกติกาของเขา เราไม่ใช่จะดื้อด้านหลวงพ่อเนี่ยฉีดสามเข็มแล้วลูกหลานนะ หลวงพ่อสุธรรมเนี่ยฉีดสี่เข็มอีกต่างหากนะ เพราะนั้น ที่หลวงพ่อพูดกล่าวนี่ก็เพื่อ สาธารณชน สุขอนามัยของกลุ่มของพวกเราเพื่อรักษา เพื่อไม่ให้พวกเรามี โรคภัยไข้เจ็บเข้ามา เกี่ยวข้องอันนี้ก็ประกาศให้ขับทราบทั่วถึง แล้วก็วันนี้หลวงพ่อเอง ได้บิณฑบาตเข้าไปในหมู่บ้านนะลูกหลานนะเป็นการทบทวน โอ้ หลวงพ่อเอง ออกจากวัดป่าบ้านตาดเนี่ยไปอยู่ที่นาคำน้อยนะ เป็นสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะลูกหลานนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วยังไม่เคยเข้าบิณฑบาตในหมู่บ้านเลย จะมาบินก็มาบินที่บัตรบิณฑบาตหน้าวัด ตลอด เวลามาที่วัดป่าบ้านตาด แต่วันนี้หลวงพ่อสุธรรมชักชวนเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหลวงพ่อก็เลยเข้าไป บิณฑบาตในหมู่บ้านไปเห็นโอ้ ตั้งแต่ปีสองห้าจนถึงปีหกห้าลูกหลานนับดูสิกี่ปี ไปเห็นคนที่เป็นลูกๆหลานๆน้องๆนุ่มๆหลานๆเล็กๆอะไรโอ้เฒ่าแก่ไปหมดเลยทีนี้ เออไปเห็นถนนหนทางโอ้ผิดปกติเป็นเมืองแล้วไหมบ้านตาดเป็นเมืองแล้วลูกหลานเนี่ย นี่แหละสมัยนะผมหลวงพ่อเอง เออมาบิณฑบาตแต่หลวงตาไปบิณฑบาตในหมู่บ้านนะ พอท่านไปเห็นไก่ไก่แม่ลูกอ่อนกุ๊กกุ๊กกักกัก เออมาบินอยู่ข้างถนนนะ บางทีมีลูกตั้งห้าหกเจ็ดตัวแปดเก้าตัวสิบตัวลูกไก่สมัยบ้านนอกมากนะลูกหลานนะเขาเลี้ยงไก่ปล่อยไว้ในกลางหมู่บ้าน หลวงตาไปเห็นท่านก็เอา เอาเข้าในบาตรท่านจะจกยกมาเข้าในบาตร เสร็จแล้วท่านก็มาถมน้ำลายซะก่อนนะเพื่อให้มันเข้ากระจายใช่ไหมล่ะ ถูซะก่อน แต่ท่านก็หวานหวานให้ อาจารย์จักรพงศ์คงรู้คงเห็นนะพวกที่อยู่คนเก่าแก่นะพ่อพูดให้ฟังนะ ถ้วยเตาถมให้ก็ให้ไก่ โอ้ลูกมึงก็มากเนาะนะมึงเลี้ยงลูกของมึงนะ หลวงตาเมตตาเลย แต่ถ้าองค์อื่นเลย พวกอื่นพระตามหลังเนี่ย ไปจกข้าวจากบาตรโยนให้ไก่เนี่ย หลวงตาดุทันทีได้เลยเนี่ย พระทำไมทำไงมันผิดวินัยรู้ไหม ทำไม่รู้จักไหมผิดวินัย ทำทำศรัทธาไทยให้เสื่อม เอาข้าวออกจากบาตรตัวเองยังไม่ได้ฉันแล้วเอาให้เอาให้คนอื่นปรับอาบัติทุกกฎเข้าใจไหม ท่านว่า ปรับอาบัติทุกกฎเข้าใจไหมให้แต่พ่อถ้าให้พ่อให้แม่ได้ ให้พระราชาได้ให้โจรผู้ร้ายได้ แล้วก็ให้สหะเป็นนักบวชเป็นพระอย่างพวกเราด้วยกันนี่ได้ ก่อนฉันนะ แต่ถ้าหากว่าอย่าถ้าว่ายังไม่ได้ฉันพระยังไม่ได้ฉันตัวเองไม่ได้ฉัน ศรัทธาญาติโยมถวายมาแต่โยนข้าโยนหลังให้คนอื่นไปเลย ปรับอาบัติทุกกฎนะลูกหลานนะ เออเพราะเหตุไรเพราะว่า ทำศรัทธาไทยให้เสื่อม ต้องฉันซะก่อนฉันซะก่อนแล้วจะค่อยให้ใครก็ได้ท่านี้เพราะตัวเองฉันแล้วนะ ถ้าว่ายังไม่ได้ฉันเนี่ยให้ไปไม่ได้ อันนี้ก็เป็นวินัยนะให้ให้ ให้พระเณรลูกหลานลูกให้ตรวจดูในวินัยจุดนี้นะ และท่านก็ให้อาหารเข้าไปแต่หลวงตาทำไมให้ ท่านบอกว่าเราให้ ด้วยความรอบคอบด้วยความนั้นนะเราคำดูเข้าในบาตรของเราอันเป็นแข็งแข็งท่านว่านะ เออแข็งแข็งที่เราอย่างไรเรากินไม่ได้แข็งแข็งในเนื้อเข้าในบาตรแล้วเราไม่ฉันละหรือไปในวัดเราก็ไม่ฉันมันแข็ง เอาตรงแข็งแข็งนะกรรมวานเลย เออเราคิดในใจซะก่อนเรามันเข้าแข็งเราฉันไม่ได้นะเรายังไข้ให้เขา แต่พระ เออองค์อื่นจับมาจากในบาตรให้เวียงให้เขาโดยโดยไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยนั่นนะปรับอาบัติทุกกฎเถอะอย่าทำนะพระนะ <laughs> หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่ออืม แล้วก็มากกว่านั้นไปอีกเลย มากกว่านั้นไปอีก ลูกหลานบางท่านบางคนในพระวินัยของพระพุทธเจ้านะ คณาจารย์มหามหาปรริญญาหรือว่าเจ้าคุณเจ้าฟ้าเจ้าคุณ ที่ได้รับการศึกษาได้เรียนเล่าเล่าเรียนมานะ พอหลวงตาประกาศว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาล เออเรานี่ เออ มั่นใจ ว่ากิเลสในใจของเราหมดแล้ว เออที่วัดดอยธรรมเจดีย์ในคืนวันที่สิบห้า เดือนพฤษภา กิเลสของเราหมด ทีนี้พอออกประกาศออกไปเท่านั้นแหละศรัทธาไอ้พระมหาปรริญญาทั้งหลายเจ้าฟ้าเจ้าคุณทั้งหลายก็เออ ทำไมท่านหลวงตามหาบัวเนี่ย ประกาศตัวเป็นพระอรหันต์เป็นการอวดอุตริมนุสธรรม คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ที่ไม่มีในตน ต้องปาราชิก บางคน แต่บางคนก็นับถือเอา ถึงหลวงตาจะเป็น พระ พระอรหันต์ก็จริงอยู่แต่ประกาศออกไปอย่างนั้นน่ะ เป็นอาบัติปาจิตตีนะภิกษุอวดอุตริมนุสธรรม คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ให้แก่ อุบาสกอุบาสิกา ฟัง ปรับอาบัติปาจิตตี แต่ถ้าว่าพูดกับในหมู่ภิกษุด้วยกันนั่งสนทนากันภิกษุด้วยกัน ไม่เป็นอาบัติเพราะเป็นการเกื้อกูลหนุนกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เพื่อมรรคผลนิพพานไม่เป็นอาบัติ ถ้ามีจริงนะถ้าไม่มีจริงก็นั่นแหละ ถ้าอวดอ้างเข้าไปตัวเองไม่มีในใจเนี่ยจริงนะเป็นอาบัติปาราชิกนะ แต่ได้คนทั้งหลายก็ล่ำลือกัน บางคนก็ถูกต้องบางคนก็เลื่อมใสบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่หลวงตามหาบัวหลวงตาของเราเนี่ยมีท่านรู้วินัยทั้งหมดใช่ไหมนะ ท่านบอกมาท่านพูดกับหลวงพ่อเองนะกับผู้กับพระที่ท่านไปนาคำน้อยนั้น ท่านก็บอกว่านี่นะที่เราพูด ว่าเราหมดแล้ว ที่เราพูดไปนะ เรามองดูต้องเห็นพระทุกครั้งนะ เห็นพระนั่งอยู่ในข้างของเรา ทุกองค์มันมีครั้ง เราก็พูดให้พระฟัง แต่ศรัทธาญาติโยมหรือจะฟังยังไงก็เป็นหน้าที่ของเขาแต่เราพูดให้พระฟังนะ เออ ให้พูดให้พระฟังแต่เมื่อมันหล่นลงไป เออลองให้ผู้อื่นได้รับ กันไม่ว่าเราไม่ได้ว่าแต่เราเจตนาของเราคือ บอกให้พระฟัง เออนี่แหละ ท่านก็บอกว่าคือวินัยตรงนี้ถ้าว่าที่ถ้ามีจริงอุตรุถ้าเป็นพระอรหันต์จริงแต่พูดในที่สาธารณะก็ยังไม่พ้นอาบัติปาจิตตีนะ แต่ท่านหาว่าพูดกับพระภิกษุสงฆ์นะไม่เป็นอาบัติ ท่านก็บอกว่าท่านพูดให้พระฟัง แต่ มันจะหล่นไปยังไงศรัทธาญาติโยมรับก็สุดแท้แต่นะ เหมือนกับว่าเอาพระเอาไปฉันใช่ไหมอาหารนะนี่อาหารเอาไปฉันเอาพระนะ แต่มันหลุดหล่นไปที่อื่น แต่ศรัทธาญาติโยมจะรับ เอ่อเหมือนกับเราเอาให้เอาให้พระให้คนอาหารให้แต่มันหล่นลงไปไปหาเป็นหมูหมากาไก่เป็นมดเป็นแมลง อะไรจะกินได้ก็กินไปไม่เป็นไร เออแต่เราเจตนาของเราคือให้พระเนี่ย นี่แหละ หลวงตาของเราหลวงตาของเราเนี่ยท่านเรียนมาเป็นมหาเป็นเรียนวินัยมาเนี่ย ท่านรู้จักวิธีการหลบการหลีกนะลูกหลานนะเป็นมีชั้นเชิงของท่านนะ เออแต่ที่ยังไงก็ตาม เราก็เชื่อมั่นในองค์หลวงตาของพวกเราเนี่ยแหละขอให้พวกเราลูกหลานทุกคนนะข่าวนี้เป็นข่าว เคยจะว่าข่าวครั้งสุดท้ายแล้วทีนี้นะ ที่พวกเราจะได้สมโภชฉลองพระเจดีย์ขององค์หลวงตา ผู้ใครใครมาก็ถามไถ่ดูก็เออสง่างามเหมาะสมกับองค์หลวงตาเป็น ที่เป็นผู้บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อนสำหรับลูกหลานศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์อย่างพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเราก็ท่านก็ทุ่มเทอย่างสุดหัวอกหัวใจเหมือนกันนะ หลวงพ่อเนี่ยสุดใจสุดอกสุดใจเลยที่มาทุ่มเทให้กับเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาเพื่อเป็นการเชิดชูบูชา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่นั่งอยู่กับหลวงพ่อทั้งหมดเนี่ย คงจะไม่แพ้หลวงพ่อเหมือนกันนะ ถึงจะไม่ได้ทำไม่ได้มาร่วมแต่ส่งจิตกระแสจิตกระแสใจมาร่วม เ เพื่อจะให้ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเนี่ยโดดเด่น เพื่อเป็นที่ที่เคารพสักการะนะแต่ถึงยังไงก็ตาม ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมมาให้ดู ดูดูขององค์หลวงตาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเบื้องต้นถึงจะท่านถึงจะให้ท่านให้อาหารไก่ เออมันก็ผิดวินัยแต่ท่านก็ยังมีวิธีการที่จะเอาให้ ไม่ใช่โยนให้โยนให้ยังไม่ได้ไม่ได้นะลูกหลานให้ไปศึกษาในวินัย และก็พร้อมกันท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องศีลและวินัยเรื่องอาบัติหนักนะ เรื่องอดอวดอุตริมนุสธรรม อันนี้ก็ท่านก็เล่าเก่าให้ลูก ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังเป็นแนวความคิดอีกเหมือนกันฮะ อันนี้หลวงพ่อก็เล่าเก่าให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง แล้วก็ หลวงพ่อสุธรรมท่านมาอยู่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นร่มโพร่มไทร รองลงมาจากหลวงพ่อหลวงตาใหญ่ของเราหลวงตาของเราแล้วก็หลวงพ่อสุดใจ หลวงพ่อสุธรรมได้มารับหน้าที่ในจุดนี้หลวงพ่อเองก็เออเอายินดี มีอะไรก็เห็นกันก็สนับสนุน เพราะท่านก็เป็นผู้มีจริยธรรมที่ดี เพราะนั้นขอให้พวกลูกหลานทั้งหลายนะ ให้อยู่ในกฎอยู่ในอยู่ในระเบียบนะ ให้อยู่ในแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตามหาบัวของเรานี่นะ ท่าน มีอะไรท่านแบ่งปันนะลูกหลานนะ แบ่งปันให้ทั่วถึงนะไม่ใช่ชุกหน้าชุกหน้าชุกหลัง ใส่กระโปรงกระเป๋า แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลยหลวงตามหาบัวเนี่ย พอหลวงพ่ออยู่กับท่านขณะท่านแบกไอ้แบกอาหารเนี่ย เขามีปลาทูมาลงฐานหลวงพ่อจัดอาหารอยู่ต่อหน้าท่านเลย จัดอาหารต่อหน้าท่าน เวลาอาหารมาจะจัดจัดจัดให้ใครจัดให้โยมมารดา อยู่ในครัวของท่านแล้วก็มีแขกผู้จำเป็นผู้ใหญ่มาหลวงพ่อก็แบ่งไปอีกนะท่านก็เอาแบ่งนะแบ่งนะนะ เออแต่นั่นก็ท่านก็จัดแต่นี่มีปลาทูมาในถาด แต่แล้วท่านเอาไปพระนะเอา ไปเอาไปปลาทูเนี่ยไปไปแจกไปพระนะ แจกให้ทั่วถึงนะแต่แต่เรายังไม่เอานะ แต่เรายังไม่ได้เอาให้แจกพระพุ่นนะเสียสละให้หมูให้หมูฉันก่อนเหมือนกันเถอะ เออให้หมูฉันก่อน เออท่าน หลวงตาเนี่ยท่านป่านนั้นล่ะได้มาแล้วให้หมูแบ่งแบ่งให้หมูก่อนเพราะความเสียสละนะ พระเอานั้นก็ใส่ไปก็ใส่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  เออพอใส่เสร็จแล้วก็มานั่งก็ซ้ออยู่ต่อหน้าหลวงตาเพื่อจะรับอาหารส่วนอื่นไปอีกไปแจกอีกใช่ไหมล่ะ เป็นไงอาหารเออที่ปลาโทแจกทั่วถึงไหม แจกทั่วถึงครับ ทั่วถึงครับเอ้า มันทั่วถึงได้ยังไง เราบอกว่าเราเรายังไม่ได้เอาเข้าใจไหมได้ยินไหมว่าเรายังไม่ได้เอา เรายังไม่ได้นะจะทั่วถึงได้ยังไง พระองค์นั้นก็ไม่รู้จะเอายังไงเพราะอาหารมันส่งออกไปแล้วใช่ไหมล่ะ เออนั่นแหละ อันนี้ก็คือการทั่วถึงของหลวงตา เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานบ้านตาดของเราทุกคนนะ พระเณรทุกองค์นะ ต้องมีน้ำใจสลือเผื่อแผ่กันนี่แหละ การอยู่ด้วยกันวันนั้นการรับบาตรก็เหมือนกันนะ วันที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะให้ฟังเอาไว้นะลูกหลานนะทุกคนนะ ให้เป็นหน้าที่ของทหาร หลวงพ่อสุธรรมบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของทหารหลวงพ่อก็เห็นด้วยนะ ให้เป็นหน้าที่ของทหารจัดอ่ะเป็นผู้รับบาตรจากนั้นก็เอามาศาลาเอาเข้ามาศาลาทั้งหมด ไม่ให้ทางไม่ไม่มีอาหาร ใส่ถุงบางทีก็รับใส่ถุง พอถุงหายถุงหุงถุงหายไปเลยอันนั้นเป็นขโมยนะลูกหลานนะ มันไม่น่าจะถูกต้อง เออขโมยออกไปจากพระจากพระสงฆ์องค์เจ้า หลวงพ่อไปพักที่สวนแสงธรรมก็เหมือนกัน พอไปพักที่สวนแสงธรรมแล้ว มีญาติโยมก็มาใส่ถุงไปหลวงพ่อเอ้ยตำรวจวะ ถ้าใครใส่ถุงไปอย่างนั้นนะแปลว่าขโมยนะ ไปจัดการเลยนะ เออจัดการเลยวะหลวงพ่อก็ว่างั้น เออเพราะเหตุอะไรเพราะทำไม่ถูกนะ มันเห็นได้แก่ตัวอย่างไงเห็นไหมนิสัยของหลวงตามหาบัวนะ ขนาดปลาทูท่านท่านยังเสียสละให้องค์อื่นฉันก่อน ได้ก่อนเนี่ย เออตัวท่านยังไม่เอาใช่ไหมล่ะนี่แหละ เออพอหลวงพ่อจัดอาหารต่อหน้าท่านเออรู้ทุกอย่างเลยในสมัยหลวงพ่ออยู่นะ หลวงพ่ออยู่ตั้งสิบสองปีนะลูกหลานนะอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จำพรรษาติดต่อกันเนาะติดต่อนอเนื่องกันตลอดเลย อยู่กับองค์หลวงตาเพราะนั้นถือหลวงตาเนี่ยถือว่าถือเหมือนว่าเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ธรรมะ แต่หลวงพ่อก็บวชเป็นเณรกับหลวงปู่ล่าก็จริงอยู่แต่หลวงพ่อบวชเป็นเณรกับหลวงปู่ล่านะคล้ายๆกับว่าท่านปู่ล่าก็สอนทุกอย่าง สอนทุกอย่างเป็นแนวทางแต่พอมาถึงหลวงตาเนี่ยท่านก็สอนต่อยอดไปอีก เหมือนกับหลวงตา หลวงปู่ล่าสอนถึงมัธยม มัธยมปลายสุดท้ายแหละหลวงปู่ล่าสอนแต่หลวงตาเนี่ยสอนต่อปริญญาตรีโทขึ้นไป ให้กับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกันเนี่ยนะมารับทำคำสอนจากองค์หลวงตา เพราะนั้นหลวงพ่อจึงรู้หมดทุกอย่างเมื่อเช้าเนี่ยไปบิณฑบาตในหมู่บ้านก็เห็นเออศรัทธาญาติโยมเก่าแก่ทั้งหลาย นี่แหละอันนี้ก็คือ ญาติโกโหติกาของหลวงพ่อทั้งหมดนั่นนะ คือญาติธรรมนะ หลวงพ่อไม่ล้มไม่ตายของพี่น้องเจ้าบ้านตาดนั่นนะเลี้ยงใส่บาตรหลวงพ่อนะ ตั้งสิบกว่าปีนะลูกหลานนะหลวงพ่อฉันอาหารเนี่ย ฉันกับฉันข้าวฉันน้ำฉันอะไรกับลูกหลานกับหลานเพราะนั้นบุญคุณจุดนี้นะ หลวงพ่อไม่เคยลืมนะลูกหลานนะท่วมท้นเลย จึงได้มาทุ่มเทสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเป็นเครื่องเชิดชูบูชา คือให้กับพี่น้องชาวบ้านตาดนะ ต่อไปทั้งหลายนี่ขึ้นมาใครๆก็เนี่ยนะมาชมพระเจดีย์ขององค์หลวงตา คนทั้งหลายก็จะชมว่าเอออันนี้เจดีย์ของหลวงตา มหาบัวสวยงาม มันก็เป็นใครหลวงตามหาบัวเป็นใคร ก็เป็นญาติโกโหติกาเป็นปู่เป็นทวดของพวกเราที่ให้พวกเราให้เราความรักเคารพนับถือเลื่อมใส แต่หลวงพ่อมาสร้างและเสร็จแล้วหลวงพ่อก็วางมือท่านเองนะก็มอบให้เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติของวัดป่าบ้านตาดเป็นสมบัติของจังหวัดอุดรนะ เพียงแค่นั้นนะนะหลวงพ่อไม่ใช่ว่าจะมา มาเป็นเจ้ากี้เจ้าการไม่ใช่นะลูกหลานแต่หลวงพ่อก็ดูอยู่ ดูจะเพื่อเมื่อจะให้มันไปในทิศทางที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะแต่หลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีจะเข้าเจ็ดสิบแปดแล้วนะลูกหลานนะ ต่อไปกับแปดสิบไปเป็นยังไงหมดท่าแล้วแค่แปดสิบถึงเก้าสิบก็ซ้อละ ผลที่สุดก็เข้าไปในห้องนอนห้อง ไอ ซี ยู เลยสินี่ เออไม่รู้เรื่องอะไรแยงจมูกแยงปากอะไรถ้าไม่ตายง่ายนะแต่หลวงพ่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นหรอกถึงข่าวนั้นหลวงพ่อเอ้ย พุทโธธัมโมสังโฆเอ้ยสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ตายใช่ไหมสังขารนั่นจะไปอยู่ขนาดนั้นเถอะหลวงพ่อก็จะบอกตัวเองอย่างนั้นเหมือนกันนะลูกหลานนะ เออพอหลวงพ่อระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอนะลูกหลาน มรณังเมภวิสติข้าพเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งแน่นอน เออเพราะนั้นหลวงพ่อจึงไม่หลงในลาภในยศในสรรเสริญอะไรก็ได้ทุกอย่างลูกหลานแต่ขอให้ถูกต้องเป็นธรรมเท่านั้นแหละ ไอ้พวกนั้นให้ลูกหลานทุกองค์นะพระเณรทุกองค์พวกนั้นอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะลูกหลานนะ เออ ออกไปข้างนอกจะไปเก่งอย่าไปกลาง เออพอพอออกไปเนี่ย เออ กลางเกินไปแต่ละการกระทำนะถูกต้องเออการเป็นบริหารนะถูกต้อง เออแต่การไปถีบผู้ใหญ่บ้านอันนั้นไม่ถูกต้องเลย <laughs> ลูกหลาน หลวงพ่อไม่เห็นด้วยนะแต่การรักษาป่านั้นถูกต้องแต่การแต่ไปถีบผู้ใหญ่บ้านอันนั้นไม่เห็นด้วยเลยงั้นเถอะเออมันเกินไปนะลูกหลานนะอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานเป็นแนวความคิดนะ เออพวกนั้นพวกพระพวกเณรพวก น้องนุ่งทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายเป็นพระที่ดีอยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าพวกเราอยู่ในกรอบในศีลธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่ณสถานสถานที่ใดก็ไม่อดไม่อยากนะลูกหลานมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะลูกหลานนะ และก็พร้อมกันผมหลวงพ่อเน้น เรื่องผู้ที่จะมารับบาตรวันที่สี่ที่ห้าในลูกหลานทหารเท่านั้น พี่น้องประชาชนส่วนอื่นพักไว้ก่อน ใช่ไหมหลวงใช่ไหมหลวงพ่อสุธรรมอ่าหลวงพ่อสุธรรมก็ยอมรับนะเพราะนั้นให้ลูกหลานทุกคนให้จำไว้นะ ให้ทหารมาเป็น ทหาร มีมากอยู่แล้วมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านจะเตรียมพร้อมอยู่แล้ว และจากนั้นอาหารทั้งมวลก็มาไว้ที่ศาลาทั้งหมด เออมาเรียงกันแล้วก็แจกกันให้ทั่วถึง ความหมายคือคือต้องการความทั่วถึงนั่นแหละ ให้ฟังเอาไว้ลูกหลานทุกคนนะพระเณรทุกองค์นะ อย่าไปทะเลถลายนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาไม่เคยทำนะสิ่งไหนที่ท่านไม่เคยทำพวกเราอย่าทำนะ ให้พวกเราให้เคารพในกฎกติกา ในศีลในศีลในธรรมในพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะ อันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานฟังเป็นแนวความคิดท่านลูกหลานอ่ะตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะ ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถา จันโทสาภาโรโค วินาศตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี
กายโยโก ภาวะอภิวานทนาสิริส นิจังโวยทาปจายโน จายตาร โ มา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
รัตนตยา
นุภาเวนะ รัตนตยเตยสานโดคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตวาน อานิกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติตนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา